สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้ำจะพาทุกคนมาดูวิธีการใส่เกียร์ว่างกรณีรถที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ มีด้วยกัน สอง วิธีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วิธีแรกโดยการใช้กุญแจนะคะ เราจะสังเกตเห็นนะคะว่าที่เบรกมือเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ไฟสีแดงขึ้นมาค่ะ อันดับแรกเราต้องทำการเหยียบเบรกก่อนนะคะ แล้วทำให้ไฟมันหายค่ะ โดยการกดลงไปหนึ่งครั้งค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เราดับเครื่องยนต์ค่ะ แล้วเราจะสังเกตเห็นนะคะ ที่กุญแจเนี่ยจะมีสลักอยู่นะคะ เราก็ทำการดึงสลักขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราเรานำไปเสียบตรงสล็อตค่ะ แล้วเราก็ทำการดึงเกียร์มาที่ตำแหน่ง N ได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็เข็นรถได้แล้วละค่ะ วิธีที่สองแบบไม่ต้องใช้กุญแจค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาปลดเบรกมือกันก่อนนะคะ เราแตะเบรกค่ะ แล้วทำการกดเบรกมือไฟฟ้าให้ไฟดับลงนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เรามากดที่คันเกียร์ค่ะ จะสังเกตว่าที่คันเกียร์นะคะ จะมีปุ่มค่ะ ให้เรากดปุ่มนะคะ แล้วเรากดค้างไว้นะคะ หลังจากนั้นให้เราไปดับเครื่องยนต์ค่ะ กดสวิตช์ดับเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะจะสังเกตเห็นว่ามือน้ำยังไม่มีการปลดออกจากปุ่มคันเกียร์นะคะ ให้เราดึงคันเกียร์มาที่ตำแหน่ง N ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ลองไปใช้งานกันดูนะคะ ขอให้มีความสุขกับการใช้รถค่ะ